ยังคงเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องนะคะ กรณีที่โน้สอุดมได้จัดเดี่ยว 13 และให้รับชมผ่านสตรีมมิ่งทาง Netflix และบางช่วงบางตอนของโชว์ได้มีการพูดถึงการทำงานของคณะรัฐบาล ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้กลุ่มบางกลุ่มไม่พอใจจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียล เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ นักร้องสาวยุ้ยญาติเยอะ หลังจากที่ได้ชมเดี่ยว 13 แล้วก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า เพิ่งดูพี่โน้ตจบ คืน 20-30 ปีที่ติดตามงานพี่มาตลอดทุกงาน ทุกงานจริงๆ กลับใจพี่โน้ตจากใจ อุ้ยแม่ของยุ้ยหัวเราะแบบไม่เคยได้ยินมานาน 8 ปีแล้วค่ะ พี่มาทีเดียวต่ออายุคนไทยได้ทั้งประเทศ ยังยืนยันอย่างที่รู้สึกที่คิดคือมันปกติไม่ใช่อคติ คนอื่นๆที่ไม่เหมือนกันช่างมันไปเลยค่ะแฮชแท็กมีอิทธิพลทางความคิดมาตลอด หลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ มีเหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียว